สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากหม่องพักแล้วนะครับ เข้าสิเดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามเพราะว่าผมพักอยู่แถววัดเจียงอีนะครับเมื่อคืนเดี๋ยวสิอัปเดตนะครับ ไปเรื่อยๆว่าเฮาสิฮอดบ้านเรานะครับเหลืออีกประมาณ30โลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเดินทางนำกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เช็คเอาท์นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เดินทางกันต่อนะไปพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเช็คของก่อนโอเค เรียบร้อย ไปพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันครับ ไปนำกันไปครับพี่น้องตอนนี้เฮาอยู่ที่นะครับมีสี่แยกอสครับทางออกไปบ้านทางนี้ไปกันทรลักษ์ครับเวลาทางกลับบ้านตลอดนะครับพี่น้องสมัยไปเรียนตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับติดไฟแดงซ่าจังน้อยว่าหันไปเอากีตาร์ลืมไปว่าคือพอดีว่าเจ้าของเอากีตาร์ไปซ่อมไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะก็เลยบ่มีเวลาไปเอาก็เลยนัดพี่ที่ร้านนะครับเพิ่นว่าเดี๋ยวผมมีเวลาผมสิเข้าไปเอาก็เลยพอดีเจ้าของกลับมาบ้านพอดีก็เลยแวะเอากีตาร์นะครับเดี๋ยวมีเวลาสิมารีวิวตัวนี้อยู่ครับว่ากีตาร์ตัวนี้เป็นมาจากไหนนะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ20กิโลนะครับก็สิถึงบ้าน30ไปนะครับ30อันนี้ไฟแดงนะ10วิโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนครับเดี๋ยวพอกันเดินทางก่อนอสนะสี่แยกอสศรีสะเกษครับเดินทางก่อนไปเลยเย้ละออกอีก1 กิโลเมตรครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้อง อีก1 กิโลเมตรฮอดบาลอแล้วครับ มืดมาก <laughs> ตอนแรกลุ้นน้ำฝนอยู่ว่าสิทันฝนตกบ่ย่านฝนมันตกระหว่างทางอีกนะครับ ฝนยังไม่ตกครับแต่มืดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสิ กลับบ้านกันต่อนะครับเฮาสิมาเบิ่งว่า ตอนเนี้ยหญ้า ตั้งแต่ผม เฮ็ดดังมานี่คือ หญ้าแม่ยังบ่เห็น ยังบ่เคยเห็นหน้าผมเลยผมยังบ่เคยโทรหาเลยนะครับย้อนว่าอยากกลับมาเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับว่าผม สิเปลี่ยนเพิ่นสิว่าจั่งใดหลังจากที่ผมไปเฮ็ดดังมาแล้ว ความรู้สึกเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อครับอีกกิโลหนึ่งก็ฮอดบ้านแล้วครับ นี่ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องเดี๋ยวไปกันต่อไปเฮา เดี๋ยวเราจะเดินทางก่อนนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง ถึงแล้วบ้านละเอนะครับ <laughs> ในที่สุดก็ถึงแล้วไปเฮาต่อไปคือเฮา กลับบ้านกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตื่นมาก่อนเนาะแล้วก็ไปกันต่อ นี่นะครับทางนี้พี่น้องอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เห็นเป็นประจำตอนผมกลับมานะครับ โอ้น้ำเต็มหน้าแล้วตอนนี้มันตกโอ้มีน้ำแล้วมีน้ำแล้วพี่น้อง บางมาเนี่ยยังแห้งอยู่เลยครับ บางมาบนของก็ไม่โดนมันยังแห้งอยู่เลยมีน้ำแล้ว หน้าเขาโอ้ ขอนซอดดี พุ้นครับ บ้านอยู่ทางหน้าครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้จบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เป็นหยังวะติ เดี๋ยวผมสิไปเซอร์ไพรส์ย่านะ เพราะว่าผมมาแบบบ่บอก แล้วก็ลาวก็ยังบ่เคยเห็นหน้าผมตั้งแต่ผมไปทำจมูกมานะครับ สิมาเซอร์ไพรส์ลาวนำนะครับ เดี๋ยวสิได้จบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อน อีก 100 เมตรก็ฮอดบ้านแล้วครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้อง นาข้าว สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ ฮอดบ้านแล้วเด้อครับเด้อ ผมยังไปเย็น โอเค เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปพี่น้อง ค่อยๆย่องไป เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สิค่อยย่องๆไป <laughs> โอเค ฮอดบ้านแล้วครับ มาเด้อ ลูกหลานฮอดเฮือนฮอดซานนะครับ อยู่เฮือนบ่เนาะบัดนี้ เมียข้อย พี่น้อง